ดีค่ะมาพบกับเราช่องพลายภูเบศแม่พลอยนะคะ วันนี้ป้าแก้ว พ่อศักดิ์เอาป้าแก้วมาอาบน้ำถูต้นไม้ เด้อ ไม่ได้ถูมานานมากเลย คันด้วยนะ คัน เห็บ คันเหาช้างนะคะ ต้นไม้เนี่ยเลย หรือต้นไม้สูง มากเลยนะคะ ต้น ถูที่ต้นไม้สะเทือน ไม้ตรงนั้นหักหมดแล้ว อาบน้ำ ทำความสะอาดช้าง นะคะ ถูใหญ่เลย ดูถูใหญ่เลย ดูข้างบนสายยังออกไม่หมดเลยนะคะ ดู หน้าตาโหดมากเลย อุ๊ยน้ำอันนี้มันไหลลงมาเป็นสายรุ้งเลยอะ ในก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ อุ้ยดูขา <laughs> ดูขาหลัง ดูท่าถู ดูอ่ะ ดูขา <laughs> ขาชี้ฟ้าเลย มาถูต้นน้อยละ ดูเขาถูขา คันขา ดู ใส่รุ้ง แต่ในกล้องมองไม่เห็นนะคะ ดูดิน ดินข้างบน ดูไหล ดูดินไหล ดู เขา เกาพุง คันพุงนะ ดู ดูขาเกาขา คันขา เด้อ ป้าแก้วตัวสูงมากๆเลย กินน้ำ <laughs> กินน้ำ <laughs> ขนาดป้าแก้ว หักไปข้างนึงหักนานแล้วนะคะ อาบน้ำ ดูเริ่มสะอาดแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่สะอาดแค่เริ่มสะอาดเฉยๆดู หน้าตาโหดมากเลย กินน้ำ ไปแค่กินน้ำกับพ่อศักดิ์น้ำ
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
ดูกาด้วยกาด้วยอู้ต้นไม้สะเทือนเลย ต้นไม้สะเทือนเลยไม่ใช่ลมนะคะ ต้นไม้มันสะเทือน ตอนนี้อากาศก็ร้อนนะคะ เริ่มร้อนแล้ว หยุดหนาวแล้ว กินน้ำด้วยถูด้วย ดู ถูที่ต้นไม้สะเทือนเลย กินด้วยถูด้วย อ่ะอิ่มแล้ว กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ ถูให้ขี้ไคลออกด้วยนะคะ ขี้ไคลเยอะมากเลย ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว
เยอะเหมือนเจ้าของเลยอ่ะ ดู มาดิมา มาดูมา
ศักบอกขี้ใครเยอะเหมือนเจ้าของเลย
ดู ดูเร็ว เออนั่น
ดู
ดู มาดู
อาบเสร็จก็จะประมาณนี้แต่ก็ยังไม่ค่อยเสร็จนะเพราะตรงข้างบนตรงนู้นอะ ยังไม่ค่อยสะอาดเลย ยังมีขี้ไคลอยู่นะคะ
ดู
<laughs> อาปาก กินน้ำ
เออดู
ตรงนั้นก็จะเป็นที่น้องภูเบศคลอดนะคะ ตรงนั้น น้องภูเบศคลอด
ดูเร็ว เออ เออ ดู
เราก็มาทำของตรงนี้แต่เรารื้อทิ้งแล้วนะคะ คอก
ดูเร็ว
เก่าน้องเรารื้อทิ้งแล้ว ที่จริงอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ดูเร็วดู ถอยเลย
เดี๋ยวคัน
ไปถอยทำไม
เท้า
ถอย
เออ น้ำแดงมือ
ดูเร็ว ดูเร็ว มั่วเออ เออ
กินต้นไม้ อาปากกินต้นไม้
ปะ เออ เออ เออ
ถูงวงถูงวงถูงวง ตาย
ดีปะ ดูเออ
ดูท่าเก่า สงสัยจะคันหนัก
ถอยละเออ ถอยละ มาแล้วมา มาแล้วมา
ดูอ่ะเก้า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 ขั้นขั้น ถู
มากี่มา
แก้วจะไปไหน
มามา
แก้วจะไปไหน
แล้ว ปัดแล้ว มามา
เดี๋ยว
มานี่
ก็ จะเอามา เข้าหลักนะคะ ตอนนั้นอยู่หลักที่อยากหลักลุงทองคำนะคะ หลักตรงนั้น นี่แล้วเราก็ ย้ายกลับมาเปลี่ยนอยู่หลักตรงนี้นะคะ
เอา
ดู
ลุก
ทำไมมันมืดจังเลยอะ
เร็ว
นะคะ ถูกแล้ว ผูกรักแล้ว เดี๋ยวอ้าปาก เดี๋ยวก็แมลงวันบินเข้าปากหรอก มาดูน้องภูเบศต่อดีกว่า
การกีจานอยู่ใส่นี่มาเนี่ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องพลายทองคำน้องภูเบศด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ